Hello po mga kababayan. Halo teman-teman.
สวัสดีค่ะ
Xin chào các bạn.
สวัสดีค่ะ NIA Global News เว็บไซต์ข่าวรอบโลกสำหรับผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่กับดิฉันผู้ประกาศข่าวภาคภาษาไทยซันนี่ ข่าวเด่นประจำสัปดาห์นี้ ประกาศผลรางวัลลูกกตัญญูของกระทรวงมหาดไทย นายจ้างหักเงินเดือนแรงงานข้ามชาติระวังโทษปรับ นายจ้างจ้างแรงงานข้ามชาติต้องตรวจสอบคุณสมบัติให้ดี ผลการแข่งขันร้องเพลงของแรงงานข้ามชาติออกมาแล้ว ประกาศผลรางวัลลูกกตัญญูของกระทรวงมหาดไทย
กระทรวงมหาดไทยจัดทำกิจกรรมแจกรางวัลลูกกตัญญูคัดเลือกผู้ได้รับรางวัล 30 ราย ผู้ได้รับรางวัลจะได้ถ้วยและเงินรางวัล 50,000 เหรียญดอลลาร์ไต้หวัน หากเป็นครอบครัวที่มีรายได้น้อยปานกลางก็จะได้รับเงินเพิ่มขึ้นอีก 30,000 ดอลลาร์ไต้หวัน กระทรวงมหาดไทยรณรงค์ส่งเสริมความกตัญญูเพื่อสร้างสังคมที่ดีงามต่อไป
นายจ้างหักเงินเดือนแรงงานข้ามชาติระวังโทษปรับ
กระทรวงแรงงานคุ้มครองสิทธิแรงงานข้ามชาติในการทำงานที่ไต้หวัน นายจ้างควรให้เงินเดือนตามสัญญาจ้างที่ทำไว้ มิอาจหักเงินโดยพลการได้ เตือนแรงงานข้ามชาติหากพบการหักเงินเดือน สามารถร้องเรียนมายังกระทรวงแรงงานได้ หากนายจ้างทำผิดกฎหมายมีโทษปรับตั้งแต่ 60,000 ดอลลาร์ไต้หวันถึง 300,000 ดอลลาร์ไต้หวัน
นายจ้างจ้างแรงงานข้ามชาติต้องตรวจสอบคุณสมบัติให้ดี
นายจ้างจำนวนไม่น้อยที่เดินทางไปตามสถานพยาบาลเพื่อแนะนำแรงงานผู้อนุบาลให้แก่ญาติผู้ป่วย หากไม่ระวังจ้างแรงงานผู้อนุบาลผิดกฎหมายอาจมีโทษปรับตั้งแต่ 150,000 ถึง 750,000 ดอลลาร์ไต้หวัน เตือนไปยังประชาชนก่อนจ้างงานควรตรวจสอบประวัติก่อน หรือสามารถสอบถามมายังสำนักแรงงานท้องถิ่นหรือสถานีบริการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
ผลการแข่งขันร้องเพลงของแรงงานข้ามชาติออกมาแล้ว
เพื่อกระชับความสัมพันธ์ระหว่างแรงงานข้ามชาติผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่และชาวไต้หวัน สำนักแรงงานรัฐบาลเมืองไถจงจัดกิจกรรมเสียงดีชาวอาเซียน โดยมีจางลูลู่ผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ชาวอินโดนีเซียได้รับรางวัลชนะเลิศ พร้อมเงินรางวัลเป็นบัตรกำนัลร้านคาฟูมูลค่า 15,000 ดอลลาร์ไต้หวัน